ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thailand Auto Review ของผมครับวันนี้เราจะพักจากเรื่องราวของรถยนต์และเครื่องยนต์ แล้วหันไปเจาะลึกหนึ่งในเหตุการณ์ที่เข้มข้นและช็อกโลกที่สุดที่เกิดขึ้นในปี 2025 เรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยและกัมพูชานั้นบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ จากที่เริ่มต้นเพียงความตึงเครียดเล็กๆ บริเวณชายแดนตอนนี้ได้ปะทุขึ้นเป็นการเผชิญหน้าที่ดุเดือดจนไม่เพียงแค่เขย่าอาเซียน แต่ยังบังคับให้ทั้งโลกต้องหันมาจับตามอง เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงข้อพิพาทเล็กน้อย แต่คือการปะทะกันของศักดิ์ศรีชาติ สมรรถนะทางทหารการเมืองและผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ทันทีที่ภาพและวิดีโอแรกๆเผยให้เห็นว่ากองกำลังกัมพูชาเริ่มเคลื่อนกำลังเข้าใกล้ชายแดน พร้อมรถถังปืนใหญ่และทหารราบโลกทั้งโลกก็สะเทือนทันทีประเทศไทยแม้จะถูกจับตาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ก็ไม่ถอยหลังและเลือกที่จะตอบโต้ด้วยกำลังเช่นกัน ภาพที่เห็นนั้นราวกับฉากจากภาพยนตร์สงครามฟอร์มยักษ์ แต่คราวนี้มันไม่ใช่เรื่องแต่งจริงๆ ทหารยืนเผชิญหน้ากันธงชาติสะบัดท่ามกลางฝุ่นควันรถหุ้มเกราะและปืนใหญ่เรียงรายอยู่ด้านหลัง โลกทั้งโลกถามพร้อมกันว่าเรื่องนี้มันมาได้อย่างไรแอลมันจะไปไกลแค่ไหนกันแน่ สมรรถนะของกองทัพทั้งสองประเทศจึงตกเป็นที่จับตามองอย่างหนักในทันที กัมพูชาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้ทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อพัฒนากองทัพ ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่และสร้างพันธมิตรเพื่อเสริมกำลัง การแสดงพลังของพวกเขาไม่ใช่แค่เชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นการประกาศชัดเจนว่าพวกเขาไม่ควรถูกประเมินต่ำอีกต่อไป รถถังเคลื่อนตัวออกมาโดรนติดอาวุธบินขึ้นฟ้า และกองกำลังภาคพื้นดินเคลื่อนตัวเป็นระเบียบจนผู้เชี่ยวชาญถึงกับประหลาดใจ ในขณะเดียวกันไทยก็ตอบโต้ด้วยการแสดงศักยภาพเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยรถถังที่ทันสมัย เครื่องบินรบที่บินลาดตระเวนเหนือท้องฟ้า และทหารภาคพื้นดินที่มีระเบียบวินัยพร้อมประสบการณ์หลายสิบปี การเผชิญหน้ากันครั้งนี้เต็มไปด้วยความตื่นตาตื่นใจและน่าหวั่นเกรงในเวลาเดียวกัน แต่เบื้องหลังยุทโธปกรณ์และกลยุทธ์เหล่านี้คือ ราคาที่ต้องจ่ายการทำสงครามไม่ได้ใช้เพียงอาวุธ แต่มันต้องใช้เงินทรัพยากรและความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจประเทศไทย ซึ่งมีเศรษฐกิจแข็งแกร่งกว่าหลายประเทศในภูมิภาค ต้องทุ่มงบประมาณนับพันล้านบาทเข้าสู่กองทัพ ค่าบำรุงรักษาเครื่องบินรบการเคลื่อนย้ายรถถังการระดมพลและการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ล้วนทำให้รัฐต้องแบกรับภาระที่หนักหน่วง กัมพูชาก็เช่นกันแม้จะมีทรัพยากรจำกัดแต่ก็ทุ่มสุดตัวเพื่อปกป้องอธิปไตยและศักดิ์ศรี ผลลัพธ์ที่ตามมาคือค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่วและไม่เคยปรากฏมาก่อน นักวิเคราะห์คำนวณว่าความขัดแย้งนี้ทำให้สูญเสียเงินมหาศาลต่อวัน ทั้งเส้นทางการค้าถูกตัดขาดการท่องเที่ยวหยุดชะงักและนักลงทุนถอนตัวออกจากภูมิภาคอย่างรวดเร็ว สมรรถนะที่แสดงออกมาต้องแลกด้วยราคาที่น่าหวั่นใจจริงใจจริง ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกเริ่มวิเคราะห์ว่าฝ่ายใดกันแน่ที่ได้เปรียบ หากมองตามกำลังไทยเหนือกว่าทั้งจำนวนและอาวุธ โดยเฉพาะกำลังทางอากาศและทางทะเล แต่กัมพูชากลับสร้างความประหลาดใจด้วยการใช้หน่วยขนาดเล็กที่คล่องตัว ผสมผสานกับการทำสงครามด้วยโดรนยุคใหม่ ที่บางครั้งสร้างความได้เปรียบเหนือกองทัพไทย การปะทะเล็กๆบริเวณชายแดนเผยให้เห็นว่าไทยอาจจะครองความได้เปรียบในสนามรบขนาดใหญ่ แต่กัมพูชาก็มีความยืดหยุ่นและกลยุทธ์ที่สร้างแรงกดดันได้ไม่น้อย นี่ทำให้การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ได้วัดกันที่กำลังดิบเพียงอย่างเดียว แต่คือการแข่งขันด้านนวัตกรรมทางทหารด้วย เมื่อวันเวลาล่วงเลยไปต้นทุนที่แท้จริงของสงครามนี้ก็ยิ่งปรากฏชัด เศรษฐกิจไทยเริ่มชะลอตัวภาคอุตสาหกรรมและยานยนต์ได้รับผลกระทบหนักเมื่อทรัพยากรถูกดึงไปใช้ด้านการทหาร กัมพูชาซึ่งเปราะบางอยู่แล้วก็เจอภาวะขาดแคลนสินค้าจำเป็น เงินเฟ้อพุ่งสูงและประชาชนหลายพันครอบครัวต้องหนีออกจากพื้นที่สู้รบ อาเซียนต้องเรียกประชุมฉุกเฉิน ขณะที่มหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนก็จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด สำหรับทั้งสองประเทศการแสดงสมรรถนะทางทหารตอนนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับการแสดงสมรรถนะบนเวทีการทูตด้วย หลายฝ่ายเริ่มเปรียบเทียบเหตุการณ์ปี 2025 นี้กับข้อพิพาทปราสาทพระวิหารในอดีต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้แตกต่างโดยสิ้นเชิง เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการแย่งชิงพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กหรือวัฒนธรรมแต่คือการปะทะกันอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งรถถังเครื่องบินรบปืนใหญ่และสงครามไซเบอร์ระดับความรุนแรงที่ทั้งสองประเทศยกระดับขึ้นมาไม่เคยมีใครคาดคิด และด้วยแต่ละวันที่ผ่านไปค่าใช้จ่ายยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆรายงานระบุว่าไทยต้องใช้งบเกือบ 150 ล้านดอลลาร์ต่อสัปดาห์ในการรักษากำลัง ขณะที่กัมพูชาแม้ใช้น้อยกว่าแต่สัดส่วนต่อเศรษฐกิจกลับสร้างบาดแผลมหาศาล สมรภูมิไม่ได้มีแค่ในสนามรบแต่ยังขยายไปสู่โลกออนไลน์ทั้งสองฝ่ายต่างปล่อยคลิปปลุกขวัญกำลังใจและเผยภาพกองทัพของตนเองที่เข้มแข็ง จนแฮชแท็กติดเทรนด์ไปทั่วโลกกัมพูชาชูจุดยืนการปกป้องศักดิ์ศรี ส่วนไทยชูความแข็งแกร่งในการปกป้องอธิปไตย การทำสงครามข้อมูลนี้ก็มีราคาที่ต้องจ่ายเช่นกัน ทั้งค่าใช้จ่ายและแรงกดดันทางความคิดเห็นของสังคมโลก ท่ามกลางภาพรถถังและเสียงระเบิด สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือผลกระทบที่ประชาชนต้องเผชิญ เมืองชายแดนธุรกิจปิดตัวนักท่องเที่ยวหายไปทั้งประเทศเศรษฐกิจไทยซึ่งพึ่งพาการท่องเที่ยวหนักที่สุดพังลงเกือบข้ามคืน กัมพูชาซึ่งพึ่งพาอุตสาหกรรมเสื้อผ้าก็แทบล้มละลาย นักเศรษฐศาสตร์เตือนว่าต่อให้สงครามหยุดพรุ่งนี้ การฟื้นตัวก็อาจใช้เวลาหลายปีสมรรถนะทางทหารแม้จะน่าทึ่งแต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นมหาศาล มหาอำนาจโลกก็กำลังเล่นเกมการเมืองอยู่เบื้องหลัง จีนซึ่งใกล้ชิดกัมพูชาก็แอบให้การสนับสนุน ขณะที่สหรัฐแสดงออกถึงความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับไทยแต่ก็หลีกเลี่ยงการเข้าร่วมโดยตรง เกมหมากรุกทางภูมิรัฐศาสตร์นี้ทำให้ความขัดแย้งไม่ได้เป็นแค่เรื่องของสองประเทศ แต่เป็นการต่อสู้เพื่อสมดุลของภูมิภาคด้วย สิ่งที่ทำให้โลกตะลึงที่สุดคือความเร็วขององค์การยกระดับความขัดแย้ง จากวันที่ยังพูดถึงข้อตกลงการค้า ความร่วมมือและอนาคตที่สดใสของอาเซียนอยู่ๆก็กลายเป็นวันที่รถถังเคลื่อนเข้าเขตแดน เฮลิคอปเตอร์บินเต็มท้องฟ้าและทหารขุดสนามเพราะมันคือการแสดงสมรรถนะที่ไม่มีใครอยากเห็น แต่ทุกคนต้องเฝ้าดูและยิ่งนานเท่าไหร่ราคาที่ต้องจ่ายก็ยิ่งหนักหน่วงขึ้นเท่านั้น ท้ายที่สุดความจริงที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือไม่ว่ากองทัพจะทรงพลังแค่ไหนไม่ว่าทหารจะมีระเบียบวินัยเพียงใด หรืออาวุธจะแกร่งกล้าเพียงไรราคาที่แท้จริงคือชีวิตและอนาคตของผู้คน ครอบครัวแตกสลายชีวิตถูกทำลายและอนาคตที่ไม่แน่นอนนี่คือราคาของสงครามที่แท้จริง สงครามครั้งนี้ระหว่างไทยกับกัมพูชาในปี 2025 จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะจบลงด้วยการประนีประนอม การหยุดยิงหรือการยืดเยื้อไปอีกนานแต่สิ่งที่ชัดเจนแล้วคือสมรรถนะทางทหารที่ทั้งสองประเทศแสดงออกมา จะถูกหยิบมาวิเคราะห์อีกหลายปีข้างหน้า ไม่เพียงในแง่ยุทธวิธีแต่รวมถึงราคาที่ต้องจ่ายทั้งด้านเศรษฐกิจและชีวิตผู้คน โลกได้เห็นทั้งความน่าทึ่งและความโหดร้าย และบทเรียนก็ชัดเจน สงครามอาจแสดงพลังของชาติ แต่ก็เปิดเผยราคาที่ต้องจ่ายเพราะความหยิ่งทรนงเช่นกัน และเมื่อเรามองย้อนกลับไปสิ่งที่ควรถามจริงๆ ก็คือมันคุ้มค่าหรือไม่ ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดติดตาม Thailand Auto Review สำหรับเรื่องราวเจาะลึกและการวิเคราะห์จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ